สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้างบัตรกำนัลแลกสินค้าของโปรแกรม Sherwe กันนะครับ สำหรับการตั้งค่าบัตรกำนัลนั้น สิ่งที่เราต้องมีอย่างแรกเลยก็คือ เราต้องเข้าระบบด้วยรหัสที่มีตำแหน่ง Owner นะครับ ถึงจะสามารถตั้งค่าบัตรกำนัลได้ ถ้าไม่มีตำแหน่งนี้จะไม่เห็นเมนูนี้นะครับ โดยบัตรกำนัลแลกสินค้าก็คือตัวแทนสินค้าบริการคอร์สที่ให้ทางลูกค้าใช้งานได้แบบไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ทีนี้ก็มาดูกันว่าบัตรกำนัลแลกสินค้าของ Sherwe ทำอะไรได้บ้าง และต้องตั้งค่าแบบไหน ไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้ไปที่เมนูตั้งค่า หลังจากนั้นให้ไปที่เมนูตั้งค่าบัตรกำนัลครับ เมื่อเข้ามาแล้วจะอยู่ในหน้าจัดการบัตรกำนัลครับ โดยคลิปนี้ผมจะสร้างบัตรแลกบริการทำสีผมขึ้นมานะครับ เริ่มกันด้วยการกดที่ปุ่มเพิ่มบัตรกำนัลครับ ระบบจะพามาที่หน้าเพิ่มบัตรกำนัลครับ ซึ่งจะมีรายละเอียดสินค้าให้กรอกด้านล่างครับ ช่องแรกก็คืออัปโหลดรูปภาพ มีไว้สำหรับใส่รูปของบัตร โดยรูปที่เลือกจะแสดงในระบบและให้ลูกค้าเห็นผ่านทาง LINE ด้วย ซึ่งจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ ช่องถัดไปก็คือ ชื่อบัตรกำนัลครับ ตรงตัวเลยครับ ช่องนี้มีไว้สำหรับกำหนดชื่อของบัตร แน่นอนว่าเป็นช่องที่บังคับกรอกเช่นกันครับ ต่อมาก็คือประโยชน์ของบัตรกำนัลครับ ไว้กำหนดว่าบัตรกำนัลนี้ใช้ทำอะไร โดยมีให้เลือก 2 อย่างก็คือ เป็นส่วนลดกับแลกสินค้าครับ ซึ่งในคลิปนี้จะกำหนดให้เป็นแลกสินค้านะครับ เลื่อนไปทางขวาจะเป็นวัตถุประสงค์ของบัตรกำนัล เป็นส่วนที่ให้เลือกว่าบัตรกำนัลนี้เอาไว้แจกหรือขาย ซึ่งในคลิปนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นสำหรับแจกนะครับ ขยับไปอีกนิดนึงก็คือสามารถให้ลูกค้าที่ไม่ใช่เจ้าของบัตรใช้ได้ ถ้าทางร้านค้าติ๊กถูกข้างหน้าไว้ ระบบจะให้ใช้งานบัตรกำนัลได้ แม้ว่าลูกค้าที่ใช้งานจะไม่ใช่เจ้าของบัตรก็ตามครับ หลังจากที่เลือกเป็นสำหรับแจก ช่องราคาและกำหนดวันเริ่มและสิ้นสุดการขาย จะไม่เปิดให้กรอกข้อมูลนะครับ สามารถข้ามในส่วนนี้ไปได้เลยครับ ลงมาด้านล่างก็คือ รูปแบบรหัสบัตรกำนัลไว้สำหรับกำหนดรหัสของบัตร โดยสามารถตั้งค่าได้ 2 รูปแบบครับ แบบที่ 1 ก็คือ รหัสที่แตกต่างกัน หมายถึงบัตรกำนัลแต่ละใบจะมีรหัสที่ไม่เหมือนกัน ถ้าเลือกรูปแบบนี้ช่องด้านหลังจะเป็นรหัสนำหน้า ซึ่งทางร้านค้าสามารถกำหนดรหัสนำหน้าของบัตรกำนัล โดยจะต้องกรอกเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ และไม่เกิน 6 ตัวอักษรนะครับ เวลาใช้งานจริงจะมีรหัสนำหน้าขึ้นมาก่อน ส่วนตัวอักษรถัดไประบบจะรันให้อัตโนมัติครับ แบบที่ 2 ก็คือ รหัสเดียวใช้ซ้ำได้ ถ้าใช้งานช่องด้านหลังจะเป็นรหัสบัตรกำนัล ซึ่งทางร้านค้ากำหนดรหัสของบัตรได้เลยครับ โดยสามารถกรอกเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่และตัวเลขได้ แล้วทุกใบจะใช้รหัสเดียวกันทั้งหมดครับ ต่อไปก็คือวันหมดอายุ ซึ่งระบบจะมีให้เลือก 2 รูปแบบเช่นกัน โดยรูปแบบกำหนดวันที่บัตรจะหมดอายุตามวันที่กำหนด ส่วนอายุการใช้งาน จะเป็นการกรอกจำนวนวันหมดอายุเป็นตัวเลข ตัวอย่างเช่น 30 วัน หมายถึงบัตรนี้จะมีอายุการใช้งาน 30 วัน หลังจากที่ลูกค้าได้รับบัตรครับ โดยทั้งรูปแบบรหัสบัตรกำนัลและวันหมดอายุเป็นช่องที่บังคับกรอกนะครับ ถัดมาก็คือช่องเงื่อนไขการใช้ Voucher ไว้สำหรับกำหนดข้อความเงื่อนไขต่างๆของบัตรที่จะแสดงให้กับทางลูกค้า ซึ่งจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ บรรทัดสุดท้ายก็คือหัวข้อรายละเอียดการแลกสินค้าครับ ซึ่งรายละเอียดนี้จะโชว์ใน LINE และในระบบด้วยครับ โดยด้านล่างจะมีช่องสินค้าบริการและคอร์สให้เลือกครับ ซึ่งบัตรหนึ่งจะเลือกได้แค่ประเภทเดียว ซึ่งผมจะเลือกเป็นประเภทบริการตามชื่อบัตรนะครับ นอกจากนี้บัตรใบหนึ่งก็สามารถใส่หลากรายการได้ แต่ตอนที่ใช้งานจะเลือกได้เพียง 1 รายการเท่านั้น ในคลิปนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นหมวดหมู่ทำสีผมนะครับ เท่านี้ก็จะได้บัตรกำนัลใหม่ขึ้นมาในระบบแล้วครับ ซึ่งถ้าทางร้านค้าต้องการแก้ไขบัตรกำนัลสามารถกดไปที่ปุ่มตัว i ด้านหลังบัตรได้ครับ หรือถ้าต้องการลบบัตรกำนัลสามารถกดไปที่ปุ่มรูปถังขยะได้เลยครับ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการสร้างบัตรกำนัลแบบแลกสินค้าในโปรแกรม Sherwe หากต้องการเรียนรู้วิธีการใช้งานเมนูอื่นๆ สามารถเข้าไปที่เมนูช่วยเหลือ หรือรอติดตามคลิปของเราได้เลยนะครับสำหรับวิธีการสร้างบัตรกำนัลแลกสินค้า ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของธุรกิจของคุณ สวัสดีครับ